เตรียมทำข้าวต้มกุ๊ยละ เอาข้าวสวยเนี่ยนะ
เราสวยไม่ได้
แล้วทำไงให้มันแบบอร่อยอร่อยอ่ะ ทำยังไงให้มันอร่อยอร่อย ต้องใช้ข้าวอย่างดี
อ๋อ เอาข้าวดีอยู่แล้วทำ
ข้าวหอม ก็ใส่น้ำลงไปหน่อย
น้ำเยอะหน่อยไม่ได้ ไม่ได้หาใบเตยมา
ใส่ใบเตยด้วยคุณยาย
ใส่ให้หอม ให้หอมชวนกิน
ใส่น้ำประมาณนี้นะ
เดี๋ยวจะมาน้อยเติมได้ทีหลัง
ถ้ามันหมดเราค่อยเติมใหม่ ก็รอให้มันเดือดต้มไปเรื่อยๆ ไปหาใบเตยมันข้างล่าง ใส่ไปหน่อยมันจะดีใช่ไหม
ให้กลิ่นมันหอมชวนกิน
อ๋อ ยาย
ไม่นานก็เบาเตานะ
เมนูนี้เหมาะกับคนป่วยนะ
หอมเห็นไหมใบเตยออก
ทำไมเขาเรียกข้าวต้มกุ๊ยอะคุณยาย
ต้องหากลับกินก็เป็นข้าวต้มกุย
กินปลาหมึกทอดหมูทอดไข่เจียวอะไรเงี้ย
กุย เนี่ยคนเงินน้อยก็กินข้าวต้มกุย
อืม คนป่วยอย่างนี้ อาหาร
คนป่วย
คล่องคอ
อาหารโรงพยาบาลเนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็ไม่น้อยอะนี่ก็แพงอยู่นะ เม็ดเปื่อยอะเป็นยังไง
แต่เม็ดข้าวมันบาน
ไหนแล้วเราสังเกตยังไง
เป็นยังไง ก็ให้เม็ดข้าวมันนั่นทีนี้มันข้าวมันก็แข็ง
อ๋อให้มันนิ่มมันเถอะ เคี่ยวต่อไปอีกสักพักหนึ่ง เคี่ยวนี่ไฟแรงไหม
ก็เบาเตาไว้
อืม เบาลงหน่อย เสร็จแล้วไหนคุณยายลองดูด้วยว่าข้าวมันบานแบบไหน
นี่เห็นไหม
เนี่ยนะ มันจะเละๆนะ
เออ
อืม แค่นี้ก็เสร็จกินคู่กับหมูเข้ากันอยู่นะครับ